คุณผู้ชมครับเมื่อวานเป็นเรื่องราวของฟุตบอลอังกฤษนะครับฉะนั้นวันนี้เป็นเรื่องของบอลยุโรปหลังจากที่เขาเปิดโผมาว่าสามนักเตะซึ่งถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลเป็นนักเตะยอดเยี่ยมของโลกหรือว่าลูกฟุตบอลทองคำแน่นอนมีชื่อของเลโอเนลเมสซี่อาร์เจนตินาแล้วก็ทางด้านของคริสเตียโนโรนัลโดจากโปรตุเกสนะครับส่วนคนที่สามนี่น่าสนใจมากเพราะว่าตั้งแต่ประวัติศาสตร์ชาติที่มีมาเนี่ยนะฮะมีโกได้คนเดียวคือโกของรัสเซียแต่ปีนี้มีชื่อของมานูเอล นอยเออร์นะครับโกของไบเยิร์นมิวนิกซึ่งหลายคนบอกว่าโดกับเมสซี่เนี่ยดังแต่ถ้าเกิดวัดจากผลงานเยอรมันคว้าแชมป์โลกไบเยิร์นมิวนิกเป็นแชมป์ฟุตบอลเยอรมันและแชมป์อีกมากมายปีนี้น่าจะถึงเวลาที่รางวัลนี้จะตกเป็นของนอยเออร์ฉะนั้นนอยเออร์เล่นให้กับทีมไบเยิร์นมิวนิกที่เยอรมันหลายคนบอกว่านี่น่าจะเป็นทีมที่ดีที่สุดทีมหนึ่งเลยทีเดียวบาเยิร์นจะคงความร้อนในศึกฟุตบอลเยอรมันมากน้อยแค่ไหนวันนี้เปิดฉากมาด้วยบอลเยอรมันบุนเดสลีกา แฮร์ธ่าเบอร์ลินครับโอ้โหเปิดสนามโอลิมปิกสเตเดียมดูกองเชียร์เขาครับเจอกับบาเยิร์นครับ ซึ่งคุมทัพโดยทางด้านของเป๊ปกวาร์ดิโอลา ที่ว่ากันว่านี่คือทีมที่ดีที่สุดทีมหนึ่งในโลกครับบาเยิร์นดูฮะจากซ้ายกลางโทมัสมุลเลอร์แต่ออเยนโรเบนหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับสุดยอดปีกจากฮอลแลนด์ครับลูกนี้ต้องชมนะการขึ้นเกมและดูฮะมุลเลอร์ตั้งให้ตั้งให้ใส่ใส่เลยคุณผู้ชมครับ และที่ผมพูดนะมานูเอล นอยเออร์ดูโกบาเยิร์นครับหนึบแค่ไหนดูฮะฮึบไม่มีทางยิงเขาได้เลยฮะจบเกมครับไบเยิร์นมิวนิกบุกมาชนะหนึ่งประตูต่อศูนย์นำโด่งบอลเยอรมันนะครับโดยทิ้งอันดับที่สองถึง เจ็ดคะแนน ก็ผมบอกฮะแชมป์ เก้าสิบเก้าจุดเก้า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 เปอร์เซ็นต์ คุณผู้ชมครับจากบอลเยอรมันมาดูฟุตบอลสเปนนะครับ บาร์เซโลนาคุณผู้ชมฮะเจอกับโจทย์ที่ยากมากๆเพราะว่าบอลสเปนเนี่ยมีอยู่สามทีมที่ดีก็คือ ที่แย่งแชมป์กันนะครับมีเรอัลมาดริดมีบาร์เซโลนาแล้วก็มีบาเลนเซีย บาร์เซโลนาต้องบุกไปเจอบาเลนเซียและเกมนี้เป็นเกมที่น่าสนใจเพราะว่าเข้มข้นแล้วตอนจบนะคุณผู้ชมครับเรื่องซึ่งตอนนี้เป็น Top News เกี่ยวกับการเอาขวดเข้ามาในสนามเนี่ยนะฮะสมัยก่อนเนี่ยมีขวดแก้วเขาก็ห้ามเดี๋ยวนี้มีขวดพลาสติกแต่ไอ้ขวดพลาสติกนี่แหละครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอาจจะเป็นการเปลี่ยนที่สุดสำคัญของวงการฟุตบอลก็ได้เพราะว่าล่าสุดนักเตะที่ดังที่สุดเกือบตายคาสนามวันนี้เราจะมีภาพช้ามาให้ดูนะครับว่าขวดเขวี้ยงลงมาเป็นยังไงโดนหรือไม่ จัดไป บาร์เซโลนาคุณผู้ชมครับในชุดส้มนะครับรองจ่าฝูงฮะบุกมาเจอกับทางด้าน บุกถ้ำค้างคาวบาเลนเซียในชุดขาว เริ่มขึ้นมาบาเลนเซียบอกวันนี้เล่นในบ้านครับทางด้านโรดริโกซัดติดเซฟนะครับ มาดูบาร์ซ่าบ้างครับปิเก้เปิดแล้วดูบอลคลุกคลิกลุยส์ซัวเรส จบครึ่งแรกเสมอกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับครึ่งหลังนี่โอ้โหแลกกันมันจริงๆบาร์ซ่าโยนและดูฮะลุยส์ซัวเรสสามร้อยหกสิบองศาโอ้โห ไม่ได้เจ็บนะครับ เสียดาย <laughs> บาเลนเซียครับคุณผู้ชมครับมาจังหวะนี้โรดริโก้คนเดิมแต่ทางด้านปีเก้แค่ออกมาจากเส้นฮะ โอ้โหไม่มีประตูแต่มานะเนมาร์ซัดลูกนี้บอลโด่งยัดเข้าไปตรงกลางซัวเรส กรรมการไม่ให้ครับบอกว่าเป็นลูกล้ำหน้านะครับเดี๋ยวดูภาพช้าครับว่าล้ำหรือเปล่านะฮะโอ้โหไม่ล้ำครับคุณผู้ชมครับลูกนี้ต้องบอกว่า สวยไปนะครับบาเลนเซียมาบ้างครับโซเฟียนเฟคูลี่ยิงติดครับแต่เดี๋ยวดูผู้จัดการทีมบาเลนเซียโอ้ยเสียดายเสียดายตี เตะไป เข้าสู่นาทีสุดท้ายคุณผู้ชมครับเลโอเนลเมสซี่บอกเอาบอลมาให้เพ่เมสซี่ชิปเนมาร์โขกลูกนี้และเป็นซากิโอบูสเกตส์บูสเกตครับยิงประตูชัยนาทีที่เก้าสิบสี่จังหวะนี้บาร์เซโลนาบุกมาชนะบาเลนเซียอย่างโอ้โหสุดดราม่า หนึ่งศูนย์ ครับแต่เดี๋ยวดูฮะ เมสซี่เจ็บหัวครับ เพราะว่ามีคนเคลี้ยงขวดน้ำลงมาใส่นี่ฮะในวงกลมแดงๆนี่ โอ้โห นี่แหละคุณผู้ชมครับเกมดีๆเนี่ยนะครับจบลงด้วยเขาเรียกกันว่าเนื้อร้ายมะเร็งฟุตบอล คุณผู้ชมครับบาร์ซ่าชนะเท่ากับว่าตอนนี้ความกดดันก็บาร์ซ่าจี้กับทางด้านเรอัลมาดริดซึ่งเป็นจ่าฝูงฉะนั้นคุณผู้ชมครับเรอัลมาดริดเกมนี้สุดสำคัญสำคัญเพราะว่าถ้าเกิดชนะ ก็จะทิ้งห่าง แล้วที่สำคัญยิ่งกว่าคือเขาชนะมา สิบห้า เกมรวดครับถ้าเกมนี้เรอัลมาดริดสามารถชนะได้อีกจะเป็นการสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ชนะติดต่อกัน สิบหก นัดรวดจะทำได้หรือไม่จะตื่นเต้นเร้าใจบีบหัวใจแค่ไหน โป้ง จ่าฝูงเรอัลมาดริดครับ บุกมาเจอกับทางด้านมาลาก้าเรอัลมาดริดวันนี้อยู่ในชุดดำนะครับส่วนมาลาก้าอยู่ในเสื้อสีฟ้าเริ่มต้นมามีดราม่าทันทีโรนัลโดครับพยายามจะฟ้องเอาลูกที่จุดโทษกรรมการไม่ให้ดูทำอะไรฮะนี่สั่นสั่น หงุดหงิดคุณผู้ชมครับทางด้านของโรนัลโดนะครับ เนี่ยเขาฟ้องว่าอ๋อโดนดึงเสื้อครับหลังจากนั้นพี่โด แค้นครับไม่เป่าใช่ไหมสับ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 แตะเข้ามาคาริมเบนเซม่ากองหน้าฝรั่งเศสทิมเข้าไปคุณผู้ชมครับเรอัลมาดริดขึ้นนำนาทีที่สิบเจ็ด หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับและครึ่งหลังโรนัลโดมีโอกาสงามๆที่สุดในชีวิตเนี่ยไปกักกันแล้วโรนัลโดยิงไม่เข้าครับยังไม่เป็นสองประตูต่อศูนย์นะฮะ แต่แล้ว ก่อนจบเกม แปด นาทีดูการบอมยาวขึ้นมาลูกนี้คริสเตียโนโรนัลโดอยู่ตรงกลางเช็ดให้กับทางด้านแกเรธเบลเร็วจริงๆเบลถนัดซ้ายแต่ยิงขวาครับสองประตูต่อศูนย์ นักเตะที่ค่าตัวแพงที่สุดในโลกทีมชาติเวลส์ สองศูนย์ แล้วเรอัลมาดริด ทางมาลาก้าเองเหลือเวลาอีกประมาณ แปด นาทีก็สู้ครับแต่ว่านี่แหละคนชนะเนี่ยนะครับเก่งแล้วต้องดวงดีด้วยครับลูกนี้เสาช่วยทางด้านของกาซิยาสแต่ว่าในช่วงนาทีที่เก้าสิบเอ็ดครับโรเกซานตาครูสโหนโคกไล่มาแล้วหนึ่งต่อสองนะครับแต่ไม่ทันฮะเรอัลมาดริดชนะ สองหนึ่ง จึงเป็นที่มาของภาพนี้คุณผู้ชมครับจากซ้ายไปขวาเบลนะครับ เฮดโค้ชอันเชลอตติและรามอส ห้า หก ห้า เป็นการสื่อว่า สิบหก เกมที่เรอัลมาดริดชนะรวดในทุกรายการนะครับในลาลิก้าตอนนี้นำบาร์ซ่าอยู่สองแต้ม